สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหลักสิบล่างนะครับแนวทางมีเข้าและมีหลุดลองพิจารณาดูตัวเลขนะครับ16ตุลา67นะครับ16กรกฎาคม67นะครับผมนะมาดูในส่วนของสูตรนะครับนะ10บน10ล่างแนวหน่วยล่าง3คงที่10บน10ล่างหน่วยล่าง3คงที่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น8 9เป็น17นะครับเอา7บวก3เท่ากับ10ก็คือ0นะครับนะมาที่2หลัก10ในส่วนของ16ตุลากรกฎาคม67 2 0ดับมาที่2 0ดับอยู่1สิงหา9ดับมาที่4 9ดับอยู่16สิงหา7ดับมาที่2 7ดับอยู่แล้วก็1กันยาตรงนี้9หลุด16กันยานะครับก็จะเป็น6ดับมาที่3 6ดับอยู่1ตุลา9ดับมาที่5 9ดับอยู่แล้วก็16ตุลา3ดับนะครับ3ดับมาที่0นะครับตรงนี้3ดับมาที่0 3ดับอยู่1พฤศจิกนะครับ9ดับมาที่3 9ดับอยู่16พฤศจิก2ดับมาที่3 2ดับอยู่1ตุ1ธันวาตรงนี้9หลุด6หลุดแล้วก็16ธันวา4ดับมาที่2 4ดับอยู่2มกราคม68 2ดับมาที่5 2ดับอยู่และก็17มกราคม68 9ดับหลัก10ล่างเป็นแค่แนวทางนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุด9ไม่มาหลัก10ล่างก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ